นะครับ พอไปถึงหน้านี้แล้วใช่ไหม ก็กดไปที่ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะมีลูกศรชี้ให้ดู แล้วก็เลือกอันที่2จากนั้นก็ถ้าเกิดเราจะจองหุ้นอื่นๆนะฮะ ก็ไปค้นหานะครับ แต่อันนี้ กดไว้แล้วก็คือติดล้อนะฮะ จากนั้นก็กดซื้อนะ กดซื้อ ล่างสุดติ๊กถูกเลย ถ้าเกิดใครจะอ่านก็อ่านไปนะฮะ แต่ ผมไม่อ่านนะ แล้วก็ยอมรับอีก พอเลื่อนสุดปุ๊บ มันก็จะเด้งให้กดยอมรับ ง่ายอ่ะ อันนี้ง่ายอ่ะ จำนวน หลักทรัพย์ที่ต้องจองกี่หน่วย คือ จอง แล้วก็บันทึก ก็ถัดไป เลือกบัญชีสำหรับคืนเงินจองหลักทรัพย์ที่ไม่ได้การจัดสรรนะฮะ ที่ไม่ได้รับจัดสรร กด ติ๊กไปหนึ่งที แล้วก็กดถัดไป ยังไง ให้
อันแรก
อันแรก อันนี้คืออันแรก เฮ้ย ติ๊กไม่ได้ โอเค กรุณาเลือกนะฮะ ก็เลือกบริษัทหลักทรัพย์ที่เรา มีอยู่หรือว่าเราเล่นอยู่แล้วก็
224
224 นะฮะ รู้อยู่แล้ว 224 ก็แค่ นี่อยู่แล้วนะ ปั๊บ นี่ก็เป็นของ คนนี้นะ เลขที่ อันนี้คือเลขที่พอร์ตใช่ไหม
ใช่ มันให้ใส่กี่หลักอะ
7
7ต้องใส่2ต่อท้ายไปด้วยใช่ไหม
ปั๊บ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลก่อน ติดล้อเงินจำนวนนี้สำหรับหุ้นเท่านี้ แล้วก็บัญชีสำหรับคืนเงินก็คือบัญชี นี้แหละ
นี่
แล้วก็เลขที่การจอง นี่เป็นลำดับคิวป่ะเนี่ย เลขที่ใบจองโห
มันเลือกที่ใบจอง
ก็อาจจะแบบลำดับคิวอะไรมั้ง โอเค แล้วกดยืนยัน
ว่ามันจะได้ save ได้ถ้ามันไม่
เสร็จสิ้นนะฮะ ก็ แอปเนี่ยของกรุงศรีอ่ะจองง่ายกว่า กสิกรเยอะเลยนะ ง่ายเกิน โอเคก็จบแล้วประมาณนี้แหละกรุงศรี ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะ